โอ้ใหญ่เลยไม่ได้กดเลย ถ่ายตั้งนาน เดินถ่ายขึ้นมาแต่ไม่กด ทำไม ฮะ จับได้ใช่ไหม จับได้ใช่ไหมเราอะ ฮะ เฮ้ยน่ารักอะเอ้ย เอ้ย พี่โนต เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักอะ เออ จ้า อ๋อเธอเรียกแม่เธอเหรอ ฮะ อ๋อจะออกมา ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะจ้า เอ้ยออกไม่ได้ ออกมาวิ่งเล่นไม่ได้อะฮะ ไม่น่ารักอย่างเงี้ยคุ้นอย่างเงี้ยเราอะฮะ เป็นหมาเป็นแพ้เนี่ย ฮะ เฮ้ยน่ารักอะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ย อ๋อ จ้า จ้า